สวัสดีครับ ด้านหลังผมคือ Enjoy Home เฟสห้าหลังที่หนึ่งนะครับ หลังนี้สวยงามมากๆน่าอยู่มากๆเจ้าของซื้อไว้ลงทุนนะครับ เนี่ยซื้อไว้ลงทุนระยะยาวแบบชิลๆเลยเป็นหลังแรกที่ โปร่งโล่งสบายมากๆพื้นที่ด้านหน้าสามารถที่ใช้ประโยชน์ได้อีกนะครับสวัสดีทักทายทุกคนนะครับ เมื่อกี้นี้พอดีมีโอกาสได้เจอกับทีมงาน อ่าทีมงานคือ ยังไงดีล่ะ เขาเคยร่วมงานกับผมสมัยที่ผมทำห้องพักทำโรงแรม ตอนนี้เขาก็ไปอยู่อีกโรงแรมหนึ่งเขาอ่า เขามาสายงานช่าง ทีนี้เขาก็เลยไปมี อ่าแฟน ก็มาทบทวนแล้วก็มาดูว่าเฮ้ยการที่เราอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง นะครับอันนี้คือถ้าว่าจริงๆคือลูกน้องเก่าอ่าลูกน้องเก่านะครับการที่เราอยู่ไปอย่างนี้ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างเขาก็เลย น้องเบสสวัสดีครับตอนนี้เราพาน้องเบสมาเล่นหน้างานชิวๆเดินทางแค่สองนาทีนะครับย้อนกลับมาที่ ลูกน้องเก่าดีกว่าอ่าทีมงานเรา เขาก็ ประมาณว่า ก็เลยไปมีแฟนแล้วก็มาคุยกันกับแฟนว่าเราอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆมันก็ไม่ได้มีอะไรที่แตกต่างและเปลี่ยนแปลง เขาก็เลย ไปเช่าพื้นที่อ่าที่ห้างร้านหนึ่งนะครับ ที่ร้านขายอะไรนะ ร้านขายวัสดุก่อสร้างชั้นนำอ่าชั้นนำแล้วกันนะครับที่หนึ่ง ก็แฟนก็ออกจากงานประจำมาแต่ตัวเองยังทำงานประจำอยู่ลูกน้องเก่าผมยังทำงานประจำอยู่ ขายอยู่ห้าเดือน อ่าขายได้เท่าไหร่ก็ซื้อของหมดขายได้เท่าไหร่ก็ซื้อของมาขายหมุนเวียนไปหมุนเวียนมานะครับพอถึงสิ้นเดือนไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าเอาทุนเอาทุนเอาทุนใหม่ควักเงินในกระเป๋าตัวเองจ่ายค่า เช่าค่าที่ ห้าเดือน อยู่ห้าเดือนทุกคนอยากที่จะเปลี่ยนแปลงหมดครับอยากที่มีชีวิตที่ดีขึ้นหมดทุกคนต้องเรียนรู้ทุกคนต้องเจอบททดสอบอะไรหมด แต่ปัญหาใหญ่นะปัญหาใหญ่ของคนที่ เขาทำงานประจำของคนที่เมื่อก่อน เคยรับเงินเดือนอ่าเคยมีความแน่นอนเคยมีความชัวร์แล้วออกมาทำธุรกิจของตัวเองข้อนี้คือปัญหาใหญ่มากๆคือเขาไม่รู้ต้นทุน เขาไม่รู้ต้นทุน ของสินค้าของเขา คนส่วนใหญ่จะไม่เก่งเรื่องตัวเลข เขาจะไม่อยากที่จะทำไม่อยากที่จะจดไม่อยากที่จะบันทึกไม่อยากที่จะคำนวณต่างๆซื้อมาขายไปหมุนเวียนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆพอถึงสิ้นเดือนเฮ้ยหายไปไหนหมด นะครับปัญหาส่วนใหญ่ของคนที่เริ่มทำธุรกิจคือเขาไม่รู้ต้นทุนของตัวเอง พอไม่รู้ต้นทุนปุ๊บขายเท่าไหร่ก็เหมือนว่าขายได้แต่มันไม่เหลืออะไร อ่าและอีกเรื่องหนึ่งนะครับสำหรับการเริ่มต้นทำธุรกิจ อ่าสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นทำธุรกิจ เขาจะมีความรู้สึกนี้ ผมก็เคยเป็น เขาจะมีความรู้สึกที่ว่า มันน่าจะดีขึ้น มันน่าจะดีขึ้นอาการที่เรามีวิธีการคิดมีทัศนคติที่ว่ามันน่าจะดีขึ้นมันน่าจะดีขึ้นน่ะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่มันน่าจะดีขึ้นสำหรับมือใหม่ที่เริ่มต้นทำธุรกิจมันน่าจะดีขึ้นแบบลมๆแล้งๆเข้าใจไหมครับ มันน่าจะดีขึ้นแบบลมๆแล้งๆทั้งๆที่ตัวเลข มันเป็นสิ่งที่ ไม่โกหกเราอยู่แล้ว แต่เราก็ยังหลอกตัวเองว่ามันน่าจะดีขึ้นมันน่าจะดีขึ้น มือใหม่ในการทำธุรกิจส่วนใหญ่เจอความรู้สึกนี้หลักๆคือไม่รู้ต้นทุนของตัวเองแล้วก็ตั้งราคาขายต่างๆมันก็ไม่ชัดเจนมันก็ไม่รู้กำไรยังไงจะไปได้แล้วก็ความรู้สึกที่ว่ามันน่าจะดีขึ้นเนี่ย เขา มีความรู้สึกนี้ห้าเดือนหนึ่งปีบางคน สองสาม ปี ก็ไปเอาหนี้ใหม่มาเรื่อยนะครับควักทุนใหม่เรื่อยเรื่อยๆลงไปเรื่อยๆเพราะคำว่ามันน่าจะดีขึ้น นะครับวันนี้ผมเจอทีมงานเจอคือลูกน้องเก่าเราเขาก็มาขายของออกมาขายของหมายถึงแฟนคณะตัวเขายังทำงานประจำอยู่เขาก็ มาแชร์ให้ฟังมาเล่าให้ฟังแล้วก็เห็นโอเคทุกคนอยากที่จะเปลี่ยนแปลงหมดแต่มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่บางครั้งคนเรามันต้องสัมผัสด้วยตัวเอง <laughs> จริงไหมครับคุณพรศักดิ์นะครับคุณพรสวัสดีครับคุณกรชัยสวัสดีครับ นะครับสวัสดีทีมงานเราทุกทุกคนนะครับผมผมโค้ชเดี่ยวจากเพจโค้ชเดี่ยวสร้างบ้านให้ขายดีหนึ่งปีร้อยล้าน คึมๆจริงๆครับเหมือนฝนจะตก เหมือนฝนจะตกวันนี้ยังไม่ตกเลยนะตั้งแต่เช้ามาเนี่ยแต่เมื่อวานนี้ตกนะครับเมื่อวานนี้ตกแต่วันนี้ตั้งแต่เช้ายังไม่ตกเลย นะครับแล้วก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้โพสต์เกี่ยวกับการปูกระเบื้องกลางแจ้งเวลาฝนปล่อยมาอะไรเงี้ยแล้วปูนเราไม่ยังไม่แห้งยังไม่แข็งตัวนะครับยังไม่เซ็ตนะแล้วน้ำมันซึมเข้าไปตามร่องกระเบื้อง ทำให้กระเบื้องเป็นรูกรวงแล้วก็เป็นโพรงได้เพราะน้ำฝนที่ไหลตามร่องกระเบื้องมันจะไปโดนปูนแล้วปูนก็จะยุบตัวลง โอเคไหมครับโดยเฉพาะการปูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะปูแบบกึ่งกึ่งเปียกกึ่งแห้งอะ ที่เขาผสมแบบแห้งๆนะครับแล้วเขาใช้ปูนกาว ทาที่ ด้านท้องกระเบื้องแล้วก็ปูลงไปตรงนั้นอ่ะอันนี้แหละถ้าโดนน้ำนะครับในจุดที่มันยังไม่แห้งดีเนี่ยโอ้โหเขาเรียกว่า มันจะ ยุบตัวแล้วก็ไหลไปตามน้ำได้ดีมากๆนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดู อ่าตะเข็บนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูตะเข็บของการเทพื้นรอบบ้านซึ่งผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้ว นะครับปัญหาตอนเฟสหนึ่งเฟสสองที่เราทำมาแรกๆแค่ ประมาณ สามสี่ วันเนี่ยพอปูนแห้งเซ็ตตัวแล้วเนี่ยเห็นเลย เห็นอะไรเห็นตะเข็บ นะตะเข็บพื้นรอบบ้านที่มันจะชนกับตัวผนังคานรอบบ้าน มันจะเห็นชัดเจนมากๆแต่หลังจาก เฟส หลังจากนั้นมาเราก็พัฒนาแล้วก็ เรียกว่ากระบวนการขั้นตอนมันก็มีความรัดกุมและชัดเจนถูกต้องมากขึ้นตอนนี้ ไม่มีปัญหานั่นเลยเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับตะเข็บตอนที่เราเทพื้นรอบบ้านในตำแหน่งที่ พื้นรอบบ้าน ติดกับคาน นะครับคานรอบบ้านหรือว่าคานคอดินนั่นแหละส่วนใหญ่เวลาเราเทภายหลังมันจะชอบแยกเป็นร่องเป็นแนว โอเค แต่พอมาตั้งแต่เฟสสามเฟสสี่เฟสห้าเฟสหกเนี่ยคือไม่มีปัญหานี่แล้ว นะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ปูกระเบื้องรอบบ้านหรือว่าเราไม่ได้เว้นร่องเว้นอะไรไว้ก็ไม่เกิดปัญหานี้ ชักจะมืดเหมือนกันนะครับเนี่ย ไปหลังบ้านดีกว่าหลังบ้านจะมีแสงเข้าอยู่ สวัสดีทีมงานเราทุกคนนะครับ นี่ อ่าตะเข็บที่ผมว่านี่ อันนี้คือพื้นรอบบ้านที่เราเทภายหลังใช่ไหม ที่เราเทภายหลังปกติเวลาเราเทพื้นรอบบ้านภายหลังตรงนี้เนื่องจากมันมันเป็นปูนที่มาคนละคนละช่วงเวลาคนละรอบกับคานรอบบ้านเนี่ย กับผนังรอบบ้านเนี่ยอันนี้คือตำแหน่งคานนะครับของเราคานยกขึ้น สูงจากพื้นสี่สิบเซนอันนี้คือตำแหน่งคานหรือว่าผนัง ผนังรอบบ้านนั่นแหละอ่ะ จุดนี้เราจะเจอรอยแตกร้าวเยอะมากๆแล้วมันจะเป็นร่องเป็นแนวยาวตลอดเลยนะครับ เป็นร่องเป็นแนวยาวตลอดเลย เนี่ย ตอนนี้ปัญหานี้จบไปแล้วปัญหานี้หมดไปเลยแบบสบายใจเลยไม่ต้องมาตามเก็บงานตรงนี้แล้วงานตรงนี้เวลามัน แยกออกเป็นร่องนะครับหรือว่าแตกออกเป็นตะเข็บตะเข็บเนี่ยแก้ยากมากๆเพราะไม่รู้จะอัดดินยังไงอัดแล้วก็ไม่หายสักทีฝากเหล็กยังไงก็ยังไม่โอเคแล้วมันจะเป็นงานคนละรอบเป็นปูนพื้นคนละรอบ เจ้าของบ้านคนไหนที่เขาแบบเข้มๆนี่เขาบอกโอ้โห ไม่โอเคเลยขออ่าเขาเรียกว่าขอทั้งแผงเลยได้ไหม <laughs> เหมือนว่าฉาบใหม่ทั้งแผงเลยได้ไหมให้มันเป็นผิวเดียวกันเป็นสีเดียวกันเนี่ยของเราถ้าว่ากันจริงคือตั้งแต่กระบวนการขั้นตอน ฐานรากเลยนะครับนี่ เราขุด หลุมนะครับทำ footing ใช่ไหมครับทำตอหม้อเทคานคอดินเราจะอัดน้ำอัดดินตั้งแต่แรกแล้วก็ระหว่างก่อสร้างเลยมาโดยตลอดไม่ใช่อยู่ปุ๊บมาปรับดินรอบบ้านแล้วก็ ตบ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 แล้วก็ฝากเหล็ก แล้วก็เท ช่วยได้แต่ว่ายังไม่ถึงที่สุดแต่ของเราคือเรารู้ว่าเอ้ยมันเกิดจากอะไรยังไงเราตั้งแต่ที่แรกเลย ระหว่างก่อสร้างเราก็จะเขาเรียกว่าบดอัดไปด้วยอัดน้ำไปด้วยระหว่างนี้ จนว่าดินแน่นนะครับ จนว่าดินแน่นถึงแม้ว่าจะฝากเหล็กแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะฝากเหล็กแล้วแต่ถ้าดินข้างล่างไม่แน่นมันก็ทำให้ยุบทำให้ทรุดตัว มีผลกับตะเข็บที่มันจะแตกร้าวเหมือนเดิม ของเราดินแน่นตั้งแต่แรก แล้วก็มาฝากเหล็กอีกจำได้ไหมทีมงานเราทุกคนนะครับ แล้วเราก็มาฝากเหล็กทุกๆยี่สิบเซน จะมีเหล็กสามหุ่นหรือสี่หุ่นก็เป็นพวกเศษเหล็กนะครับยื่นออกมาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ เซน ฝากไว้นะเจาะคานเลยนะครับเจาะคานเลยนะ เจาะคานเลยไอ้ตัวนี้คือท่อปลวกนะครับท่อปลวกของเราสองนอนสองน้ำ นะฮะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแชร์ทีมงานเราฟังท่อปลวกของเราสองนอนสองน้ำ เรามาเขาเรียกว่ามา service ด้านหลังบ้านทั้งหมดเลย นะครับสามจุดหลังบ้านทั้งหมดเลยสองห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องครัว นะครับเฉพาะพื้น พื้นอ่าพื้นที่ภายในบ้านน่าจะประมาณ แปดสิบห้าตารางเมตรประมาณนั้นรวมลงจอดรถด้วย นะครับมันก็จะประมาณร้อย ร้อยสิบห้าถึงร้อยยี่สิบนะครับประมาณนั้นแต่หลักๆคือ ภายในบ้านเนี่ยประมาณแปดสิบห้าถึงเก้าสิบตารางเมตร ค่าบริการปลวกของเรา สองพันห้าร้อย บาทต่อหลัง ถ้าเทียบกับพื้นที่อื่นแล้วถือว่าถูกมากๆนะครับ ค่าบริการปลวกของเราทีมงาน บริษัทดูแลปลวกกำจัดปลวกต่างๆนะครับ สองพันห้าร้อย บาทต่อหลัง service สองปีทุกๆสามเดือนจะต้องมาอัดน้ำยาหนึ่งครั้งดูแลสองปีหลังจากสองปีแล้วลูกค้าเขาจะต่อหรือไม่ต่อนั่นคือส่วนของลูกค้าหรือว่าเจ้าของบ้านแล้วแต่สำหรับราคาเจ้าของโครงการเพียงแค่ สองพันห้าร้อย บาท นะครับต่อหลังนะครับนี่แล้วก็ดูแลตั้งสองปีส่วนเฟสห้า สามห้องนอนสองห้องน้ำ สามพันห้าร้อย บาท ถือว่าถูกมากๆทีมงานเราจากชลบุรีระยองนะครับในเขตภาคกลางนะครับหลายๆจังหวัดส่งมาสอบถามผม บางที่นะครับหลังหนึ่ง เก้าพัน บาทนะ หลังหนึ่ง เก้าพัน บาทล่าสุดทีมงานเราส่งมาสอบถามหลังหนึ่ง สี่พัน บาท สี่พัน บาทดูแลแค่ปีเดียวแต่โดยรวมก็ถือว่าไม่น่าเกลียดมาก นะครับโดยรวมก็ถือว่าไม่น่าเกลียดมากแต่ของเราเนี่ยคือแบบได้โอเค ถือว่าถูกแล้วเขา service ดีนะครับ เจ้าของเจ้าของบริษัทเนี่ยคุยดีคุยรู้เรื่อง นะครับเข้าใจสื่อสาร service ตลอดนะครับ ที่จริง พี่เขาอยากที่จะได้บ้านของโครงการเราด้วยกำลังไปแต่งตัวแล้วก็วางแผนตัวเองใหม่อยู่ <laughs> นะครับแบ่งปันให้ฟังว่าราคานี้เราทีมงานเราจะได้เอาไปเทียบเคียงดูโอเคย้อนกลับมาที่ไอ้ตรงตะเข็บพื้นรอบบ้านเห็นไหมครับ ปกตินี่มันจะเป็น เล็กๆนะครับเป็นเป็นไอ้รอยแยกเล็กๆออกแล้ว นะครับไม่ต้องรอเป็นเดือนแล้วครับ อาทิตย์สองอาทิตย์นี่คือจะเห็นแล้วถ้ามันจะแยกออกนะครับมันจะเห็นแล้ว แต่อันนี้ปลอดภัยเลย แล้วช่วงก่อนหน้านี้ฝนก็ตกดีด้วย <laughs> ทำให้ดินแน่นขึ้นอีกนะครับกรณีที่ฝนตก หลังจากที่งานพวกงานรอบบ้านงานระบบท่อระบายน้ำอะไรของเราเสร็จแล้วเป็นผลดีมากๆนะครับเนี่ย มันจะทำให้ดินเรายุบตัวอย่างนี้เซ็ตตัวอย่างเงี้ย เราจะได้เขาเรียกว่าเก็บงานได้ละเอียดมากขึ้นแล้วดีมากขึ้นเนี่ยดินมันจะยุบอย่างเงี้ย โดยเฉพาะตำแหน่งที่เป็นเสาเสารั้ว อ่านะครับเสารั้วเพราะเสาเนี่ยเราก็ ขุดหลุมทำ footing รั้วเหมือนกันไงแต่ว่าเราไม่ได้ทำใหญ่เหมือนตัวบ้าน นะฮะ จบเลยเก็บงาน สบายใจเลยอันนี้ยังไม่ได้เก็บสีนะครับแต่ว่าผมวันนี้ผมพาทีมงานเราทุกๆคนมาดูตะเข็บ เขาเรียกว่าพื้นรอบบ้านที่ว่าตำแหน่งที่มันไปชิดกับ ตัวผนังรอบบ้านเนี่ย ปกติมันจะมีรอยแตกรอยร้าวรอยแยกเวลาเราเท หลายๆที่เขาถึงแก้ปัญหาด้วยการปูกระเบื้องรอบบ้านไง ปูกระเบื้องรอบบ้านว่าบางที่ถึงขั้นเว้นร่องไว้เลยนะครับบางที่น่ะถึงขั้นเว้นร่องไว้เลยนะ แต่ของเราเนี่ยถ้าทีมงานเราท่านใดที่ติดตามมาอย่างตลอดเราทำอย่างนี้แก้ปัญหาได้แล้วก็โอเคมากๆสวยงามมากๆ อ่าท่อติดกำแพงตัวนี้หรือเปล่าครับ ท่อตัวนี้คือท่อถังแซก ท่อถังแซกถังแซกห้องน้ำเรา เท่ากับว่าถังแซกเราเนี่ยตอนนี้อยู่ใต้นี้นะครับนี่ อยู่ใต้ตำแหน่งพื้นรอบบ้านนี่นะ แล้วนี่คือท่อ ท่อสำหรับ service อ่าเวลาไว้ดูดสิ่งปฏิกูลต่างๆตัวนี้เราก็จะใส่ฝาทองเหลือง เนี่ยเราจะใส่ฝาทองเหลืองนี้เราก็จะแต่งใส่ฝาทองเหลืองเสมอไปกับพื้น นะครับแนะนำนะครับกรณีท่อ service ตรงนี้ ถ้าเรามีพื้นที่พอสมควรแนะนำอย่าไปไว้ตรงโรงจอดรถ <laughs> อย่าไปไว้ตรงโรงจอดรถไม่โอเคมากๆนะครับกรณีไว้ตรงโรงจอดรถอ่ะ ส่วนนี้เป็นท่อปลวกเดี๋ยวเขาจะมาใส่ฝาครอบอีกทีหนึ่งท่อปลวก ของเรามีปลั๊กไฟหลังบ้านด้วยนะครับฝากด้วยนะทีมงานเราทุกๆคนนะครับ มีปลั๊กไฟหลังบ้านด้วยวันหนึ่งเขาต่อเติมหลังบ้านนะครับ เขาไอ้ ตั้งเครื่องซักผ้าอะไรต่างๆตรงนี้มันจะเหมาะเดี๋ยวเขาจะต่อเติมหลังบ้านเขาเองต่างหากนี่มีด้วยเผื่อไว้เลยแล้วอีกจุดหนึ่งคือปลั๊กไฟตรงโรงจอดรถ ปลั๊กไฟตรงโรงจอดรถควรจะมีแนะนำให้ นะครับ อ่าท่อสูงติดกับ อ๋อไปถึงตัวนี้แหละครับ อ๋อไอตัวนี้คือท่อระบายอากาศครับตัวนี้คือท่อระบายอากาศ ท่อระบายอากาศที่ต่อไปจากถังแซกเนี่ย อันนี้ ท่อระบายอากาศที่ต่อต่อไปจากถังแซก ใช้หนึ่งนิ้ว นะท่อระบายอากาศที่ต่อไปจากถังแซก ส่วนนี้คือท่อน้ำดียังไม่ได้ใส่ก๊อกนะครับท่อน้ำดียังไม่ได้ใส่ก๊อก จะต้องมีท่อระบายอากาศด้วยนะครับ อ่าบางที่ อ่าบางโครงการ ระบบเขาเรียกว่าระบบสุขาภิบาลเขาเรียกว่ามันไม่มันไม่รันมันไม่ cover ดีเนี่ยกลิ่นออกตรงนี้แรงมากเลย <laughs> กลิ่นออกแรงมากแต่ว่าถ้ามันแบบ อะไรหมุนเวียนโอเคนะครับ slope ได้ ระดับต่างๆได้กลิ่นมันจะไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่ สวัสดีครับพี่สุวิมลนะครับทีมงานเราทุกๆท่านนะครับ ต้นไลฟ์ผมแบ่งปันแชร์เกี่ยวกับว่าพอดีลูกน้องเก่าหรือว่าทีมงานเรานะครับที่เคยร่วมงานด้วยกันตั้งแต่สมัยผมทำโรงแรมทำห้องพักวันนี้แวะแวะมาเอา เขาเรียกว่าเครื่องมือช่างนิดหน่อย นะครับคุยกันสั้นๆตอนนี้เขาก็ไปทำธุรกิจในส่วนของครอบครัวเขาส่วนตัวเขาก็ยังทำงานประจำอยู่อ่าสิ่งที่สำหรับคนที่เริ่มต้นธุรกิจ ที่เขาชอบพลาดมหาศาล คืออะไรที่ผมได้แบ่งปันกันไปและประโยคที่เราชอบหลอกตัวเองคืออะไร <laughs> ลองไปย้อนฟังดูนะครับผมก็เคยเป็นอย่างนี้เหมือนกัน นะแล้วก็พาทีมงานเรามาดูพื้นรอบบ้านมาดูจุดที่มันเคยเกิดปัญหาแต่ตอนนี้เราสามารถแก้ปัญหาได้แล้ว โอเคนะครับจะค่ำแล้วบ้านกี่ตารางวาครับหลังที่เรายืนอยู่นี้ พื้นที่ห้าสิบสามตารางวาเดี๋ยวพาไปดู หน้าบ้านอีกนิดนึงอาจจะได้สาดได้เห็น ห้าสิบสามตารางวาสร้างบ้านชั้นเดียวสองห้องนอนสองน้ำหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องครัว ออกมาได้แบบ กว้างขวางแบบโอเคนะครับแบบน่าอยู่มากๆจอดรถได้สองคันนะ จุดจอดรถของเรากว้างห้าเมตรยี่สิบนะครับ ที่ดินหน้ากว้าง เท่าไหร่สิบสองเมตร ประมาณสิบสองเมตรสิบสองเมตรห้าสิบบางแปลงแล้วความลึกสิบแปดเมตร ความลึกสิบแปดเมตรเนี่ย แล้วพื้นที่หลังบ้านเหลือเพียบเลยเพราะว่าที่มันมันเฉียง <laughs> มันเฉียงตอนวางผังบ้านแล้วต้องวางให้บ้านได้ฉากใช่ไหม ทีนี้เท่ากับว่าหลังบ้านมุมด้านขวามือด้านหลังครับเหลือตั้งสี่เมตรนะครับจาก จากมุมกำแพงบ้านจนถึงมุม มุมกำแพงรั้วนะครับระยะสี่เมตร เพราะเรายึดระระระยะด้าน ซ้ายมือให้มันได้ตาม ข้อกำหนดกฎหมาย นี่ สองเมตรเรายึดระยะหลังบ้านมุมนี้ให้ได้สองเมตร ทีนี้มันก็เลย ตัวบ้านก็วิ่งฉากไปมันก็เลยไป ไปบานด้านหลังขวามือไงครับ ครับอาคารที่มีความสูงไม่เกินเก้าเมตรในตำแหน่งที่มีช่องแสงหน้าต่างประตูระเบียงช่องระบายอากาศต้องมีระยะห่างระยะล่นจากแปลงข้างๆไม่น้อยกว่าสองเมตร อ่าลืมกันหรือยังลืมกันหรือยัง หลังที่หนึ่งนี่ห้าสิบสี่ตารางวาหลังที่สองถึงสี่ห้าสิบสามตารางวา หลังที่ห้า ห้าสิบห้าตารางวาว้าวพระอาทิตย์จะตกแล้วนะครับทีมงานเราทุกๆคน ชัดเจนนะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหนักหนาสาหัสขนาดไหนยิ้มเข้าไว้ยิ้มเข้าไว้ นะช่วงนี้ถ้าถ้าใครเล่น TikTok นะถ้าใครดู TikTok นะเราจะก็จะเห็นส่วนใหญ่จะเป็นของอ่านักคอม นะครับการสูญเสียระดับประเทศที่แบบยิ่งใหญ่มากๆนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของนักคอม นะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ เราทุกๆคนก็จะต้อง มาทบทวนตัวเองแล้วจะได้วางแผนตัวเองให้ชัดเจนเพื่อที่จะดูแลตัวเองได้ดีขึ้นได้ดีขึ้น นะครับนักคอมพูดว่านะ ต้องทำตัวเองให้มีความสุขยิ้มเข้าไว้ไม่ว่าจะเจอกับปัญหาเจอกับอะไรก็ยิ้มเข้าไว้อย่าไปใช้ชีวิตอะไรเครียดมากมายขนาดนั้น วันนี้ไม่มีเงินพรุ่งนี้ก็จะต้องมีเงินนะพรุ่งนี้ยังไม่มีเงินวันต่อๆไปก็อาจจะต้องมีเงิน มันจะต้องดีขึ้นสักวันแหละประมาณนั้น โอเคนะครับเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนอย่าปล่อยมือจากความฝันของตัวเองการสร้างบ้านขายเริ่มต้นจากหนึ่งหลังก็ได้ผมโค้ชเดี่ยวนะครับผม ด้านหลังผม บ้านหลังที่หนึ่งเฟสห้าแบบมุมนี้สวยมาก ทรงหลังคาเราสวยด้วยนะ slope หลังคาเนี่ย ระดับความลาดความชันระดับดั้งต่างๆนี่มันต้องได้นะครับมันจะทำให้บ้านเราออกมาแบบ ดูแบบลงตัวมันจะไม่สูงจนเกินไปไม่ชันจนเกินไปดูไม่โดดเด่จนเกินไปออกมาแล้ว balance สวยงามโอเคนะครับแล้วเจอกันสวัสดีครับบ๊ายบาย เบียดบ๊ายบาย